Trash to Treasure Art and Design Contest สร้างสรรค์ สร้างค่า สร้างสมดุลโลก การประกวดการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะและการออกแบบในการนำเสนอสิ่งเหลือใช้ที่ทุกคนคิดว่าเป็นสิ่งไร้ค่านำกลับมามีชีวิตใหม่ด้วยการสร้างสรรค์ให้มีคุณค่าโดยใส่แนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองเพื่อสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมโลก
สิ่งที่อาจจะถูกมองข้ามไปถูกโยนทิ้ง เรากลับมาทำให้มี value สิ่งสำคัญนอกจากงานจะสวยแล้วเราต้องเข้าใจในงานเรา อธิบายให้ได้ อันนั้นเป็นจุดหลักเลยนะคะสำหรับใช้ในการตัดสินด้วยค่ะ ชิ้นงานสามมิติที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ประทับใจมากเพราะว่าน้องที่ทำเนี่ยอายุน้อยที่สุดอยู่ม ห้า เอง เขาแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจถึงคอนเซปต์และก็วิธีการทำงานจริงๆ
อธิบายง่ายๆเลยก็คือเป็นรังนกกระจาบซึ่งมีนกที่โอบอุ้มโลกอยู่ข้างในค่ะ นกที่เลือกเป็นสีแดงค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการเตือนว่าแบบพวกเราควรจะต้องตระหนักถึงปัญหาโลกร้อนได้แล้วนะ จากพวกการกระทำของเราอะค่ะ
ค่ะ ชื่อผลงานนะคะ E-Waste for Save Hornbill ค่ะ คอนเซปต์ของเรานะคะ ที่เราสื่อถึงนกเงือกนะคะ เพราะว่านกเงือกเป็นตัวชี้วัดนะคะ ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าค่ะ ค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็เป็นแผงวงจรคอมพิวเตอร์ค่ะ เคสคอมค่ะ แล้วก็สายไฟโปรเจคเตอร์ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาแพลตฟอร์มความยั่งยืนเพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน